พามาดูบรรยากาศลม เหมือนฝนจะตก ท้องฟ้าดูมืดครึ้มแล้วก็มีลม สังเกตดูที่ใบฉำฉาใบไม้นะคะกำลัง ปลิวลงมา จะมีลมค่ะ ดูท่าลมน่าจะแรงอยู่ตอนนี้กำลังเริ่มละ ได้ยินเสียงลมไหมคะ เห็นไหม FC เห็นไหมเห็นใบไม้ปลิวไหมคะ เมื่อกี้ที่จะบอกว่าฝนตกเป็นปล่อยๆเป็นฝอยๆลงมา ให้ดู ตกจริงๆ FC ดูตกจริงๆเลย <laughs> ยายไม่ได้โกหกนะมีเสียงฟ้าร้องด้วย โอ้ในขณะที่ทำคลิปนี้มีเสียงฟ้าร้องด้วย เดี๋ยวถ้ามีฝนยายจะทำคลิปต่อนะคะถ้ามีฝนตกลงมา อีกอยากจะให้ FC ดูว่าฝนตกมันเป็นยังไงหลังจากที่ห่างหายจาก เม็ดฝนไม่ได้ดูเม็ดฝนมานานแล้ว เดี๋ยวถ้ามีเม็ดฝนตกลงมาแรงๆอู้มีลมพัด ตอนนี้กำลังมีลมแต่ยังไม่ถึงกับว่าแรง มีกระแสลมพัดใบฉำฉา กำลังร่วงหล่นลงมา ในที่สุดก็มีเม็ดฝนตกลงมาแล้วนะคะ มีฝนตกลงมาแล้ว หลังจากที่อากาศร้อนมาหลายวัน พาไปดูไม่รู้จะตกนานสักเท่าไหร่ <laughs> บางแล้วฝนเริ่มบางอีกแล้วดินถนนพอลายๆนี่แหละ ให้ FC ดูให้ FC ดู พอเป็นน้ำแฉะๆนิดนึง เห็นน้ำฝนตกลงมาไหมคะดูที่ถนนดูที่ถนนดูรถวิ่ง นี่แหละ ไม่รู้ว่าจะตกไปอีกนานสักเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าฝนจะบางตาไปแล้วแต่ท้องฟ้าก็ยัง มัวอยู่ ดูต้นไม้ ต้นกล้วยเหี่ยวไปหมดเลยต้นกล้วยกับต้นมะนาวอยู่หน้าบ้านเหี่ยว ให้ดูที่ถนน ว่าฝนตกมากฝนตกน้อยขนาดไหน ให้ดูสภาพโดยทั่วไป เห็นไหมคะ เห็นหยาดฝนไหมคะ ดีใจค่ะ ดีใจ อากาศก็จะเย็นขึ้นมาอีกสักนิดนึง ฝนตกอากาศก็จะเย็น เมื่อ 3 วันที่ผ่านมาอากาศร้อน ร้อนมากที่สุดเลย เปิดพัดลมก็ไม่เย็น อบอ้าว เม็ดฝนก็เริ่มบางตาอีกแล้ว เริ่มบางตาอีกแล้ว แต่ก็ยังดี ที่ทำให้อากาศเย็นลงมาสักนิดนึงก็ยังดีเนาะ FC เนาะ ก็ดีกว่าร้อน ยายตุ๊กดีใจที่เห็นฝนตกลงมา อากาศจะได้เย็น คืนนี้จะได้นอนแบบสบายๆ ไม่อบอ้าว ไม่ทรมานตัวเองให้สักเท่าไหร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ พามาดูฝนตก เป็นคลิปที่ยายตุ๊กดีใจ ที่คืนนี้จะได้นอนแบบอากาศแบบสบายๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพาไปดูอะไรค่อยว่ากันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย